สวัสดีครับผมเซลเอกนะครับ BYD นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองรุ่น dolphin EXTENDED นะครับตัวท็อปของ Dolphin นะครับ วันนี้รถเพิ่งมาเมื่อวานนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ตัวนี้นะครับระบบมอเตอร์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ จะเป็นนะครับชุดเดียวกับออโต้3ตัวท็อปเลยนะครับ ก็คือ เหมือนออโต้3ครับแต่ว่าเอา กระดอง Dolphin มาใส่นะครับ ก็ไม่เล็กนะครับภายในก็โอเคดีอยู่นะครับผม แต่ ก็จะเป็น พวก ปุ่มสตาร์ทปุ่มอะไรก็จะอยู่เข้ามาในนี้ครับหลังพวงมาลัยนะครับก็ภายในก็จะไม่เหมือนออโต้3เลยนะครับเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอให้ดูนะครับว่าข้างในนะครับภายในมันเป็นอะไรมั่งครับ การขับก็เหมือนออโต้3เลยนะครับขับดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็จะขับรถไปนะครับ หนองเจ็ดเส้นอ่างทองนะครับไปถ่ายรูป ลงสื่อมีเดียกันนะครับก็วันนี้ผมเซลเอกรับหน้าที่เป็นช่างภาพด้วยแล้วก็ test รถไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่หนองเจ็ดเส้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาลองแบบว่าถนนที่เพิ่งทำใหม่นะครับก็จะเป็นแบบทางเนี่ยครับลาดยางสีดำรอยตัดรอยต่อนะครับตะเข็บถนนนะครับ ความนุ่มนวลนะครับของ Dolphin นะครับช่วงล่างหลัง ล้อหลังนะครับเป็นช่วงล่างล้ออิสระนะครับซ้ายขวานะครับไม่ใช่เป็นคันแข็งนะครับเหมือนตัว standard Dolphin นะครับก็ ความนุ่มนวลนะครับโช้คนะครับการหนึบนะครับก็ไม่แพ้ รุ่นพี่ตัวท็อปออโต้3เลยนะครับก็นิ่มอยู่นะครับ ใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะครับผม เสียงในรถก็เงียบเหมือนรุ่นพี่เลยครับออโต้3เนี่ยดูครับคอสะพาน ขับดีมากนะครับนิ่มดีครับผม ตอนนี้ก็เราก็มาลองวิ่งทางชุมชนนะครับผมก็ คล่องตัวนะครับเลี้ยวง่ายดีนะครับ คันก็เล็กดีนะครับคล่องแคล่วนะครับ อันนี้เราก็อยู่เส้นสาย พายทองนะครับปะโมนะครับ มาเป็น เส้นในนะครับที่จะไปหนองเจ็ดเส้นนะครับ สถานที่เรามานะครับหนองเจ็ดเส้นนะครับกับหลวงปู่ทวดนะครับคือเป็นสถานที่ใกล้เคียงกันนะครับถ้าเรามาจากสายในพายทองก็จะเจอหนองเจ็ดเส้นก่อนนะครับถ้ามาจากสายเซียก็จะเจอหลวงปู่ทวดก่อนนะครับ ตอนนี้แลนด์มาร์คที่ นักท่องเที่ยวมากันบ่อยๆนะครับก็จะเป็น อุทยานนะครับเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ ของสมเด็จพระนเรศวรนะครับที่ วัด หลวงปู่ทวดนะครับได้สร้างไว้นะครับเดี๋ยว มีเวลานะครับเดี๋ยวจะแวะให้ดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้วิ่งข้างหลังก็จะเป็นพวก ท้องทุ่งนาครับธรรมชาตินะครับผม เย็นๆนะครับพวกหนองเจ็ดเส้นนะครับลูก ตอนเย็นๆนะครับหนองเจ็ดเส้นก็จะเป็นพวก ออกกำลังกายนะครับ ประชาชนก็จะมาวิ่งกันนะครับเส้นนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ มี คนมาออกกำลังกายเยอะมากนะครับตอนเย็นก็หลายร้อยคนนะครับเขาก็จะมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ ผมนึกออกแล้วนะครับก็จะเป็น ลานสัน ก็จะเป็นลานอิสรภาพนะครับ สมเด็จพระนเรศวรนะครับที่ วัดหลวงปู่ทวดนะครับได้สร้างเพิ่มมาอยู่ด้านหลังนะครับถ้ามาสายเสียก็จะเห็นนะครับ นี่ครับแยกหน้าของเราก็คือนี่ครับ ลานหนองเจ็ดเส้นนะครับที่ มีประชาชนนะครับ พี่น้อง ก็จะมาวิ่งกันตอนเย็นนะครับกับตอนเช้านะครับก็เนี่ยครับจะเป็นตรงกลางก็เป็น สระน้ำนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับ ตอนเย็นมีคนมาวิ่งออกกำลังกายเยอะมากเลยครับอากาศดีนะครับผม ก็คือหนองเจ็ดเส้นเนี่ยคือก็เป็นโครงการพระราชดำรินะครับ เวลาตอนน้ำท่วมก็เขาก็จะระบายน้ำมาตรงนี้ครับเขาเรียกว่าแก้มลิงนะครับ ก็บรรเทาน้ำท่วมได้เยอะนะครับอยุธยานะครับ น้ำเข้ากรุงเทพนะครับเนี่ยครับ นี่อุทยานหนองเจ็ดเส้นนะครับ วันนี้ผมมา เทสรถด้วยแล้วก็มาถ่ายรูปรถด้วยก็จะ เอาไปส่งให้ กราฟิกทำอีกทีครับก็ วันนี้มากับผู้จัดการนะครับ เขามารอผมแล้วครับเขาขับออโต้3มาครับ ผมขับ Dolphin EXTENDED มานะครับ นี่ครับ ถึงแล้ว โอเคขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับ โอเคผมก็ test รถด้วยนะครับถ่ายรูปด้วยตอนนี้ก็กลับแล้วครับโชว์รูมอ่างทอง นี่ก็สายเซียหลักครับใน อยุธยานะครับอ่างทอง ก็กลับโชว์รูมนะครับ ลูกค้ามาเส้นแถวนี้ก็จะเป็นพวกเนี่ยครับรูปปั้นพวกนี้ก็จะเยอะนะครับ ของฝากก็เป็นรูปปั้นไก่พวกเครื่องจักสานนะครับ เขตตรงที่ผมอยู่ก็ อำเภอมหาราชครับ ติดกับจังหวัดอ่างทองครับ แต่ศูนย์ BYD อยู่ จังหวัดอ่างทองครับ ติดกับโรงเรียนประธรรมโรจน์นะครับผม ก็ขับมาด้วยความเร็วก็ระมัดระวังนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ขวาสุดก็ไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ ดูความเร็วกันด้วยนะครับ เพราะว่ารถมันนิ่มนะครับ นิ่มจนบางที ลงมาดูไมล์ทีโอ้โหไป140 150แล้วนะครับ มัน เงียบแล้วมันนิ่มเลยไม่รู้ว่ามันเร็วเท่าไหร่นะครับ เป็นรถที่คุ้มค่านะครับผม คือคุณเอาเงินที่เติมน้ำมันเนี่ย เดือนหนึ่งถ้าคุณใช้ประจำนะครับ เอาเงินที่คุณเติมน้ำมันเดือนเป็นพันๆเนี่ยเอามาส่งค่ารถได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับ ผมว่า มันประหยัดได้เยอะเลยนะครับ หนึ่งพอประหยัดได้เยอะนะครับ เงินก็เหลือใช้นะครับ ก็สามารถไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้นะครับ เก็บออมไว้เอาไปเที่ยวนะครับ ปีใหม่สงกรานต์นะครับ หรือจะไปผ่อนอย่างอื่นต่อก็ได้นะครับ สายเที่ยวก็นู่นเลยครับ ผ่อนกล้องผ่อนโดรนนะครับ ผมก็ ชอบนะครับ ถ้า มีโอกาสก็คงจะได้ซื้อใช้นะครับผม ส่วนตัวผมใช้รถเบนซินเครื่อง 1.2 นะครับ ของ รถ ไม่บอกชื่อดีกว่าของรถยนต์เนี่ยครับ 1.2 เบนซินนะครับ ก็ เติม แก๊สE20 ก็300ก็วิ่งได้3วันนะครับ วันหนึ่งผมวิ่งอยู่ประมาณ30โล30โลเติม300ก็ได้ประมาณ3วันก็ต้องเติมอีกแล้วนะครับ แต่ตัวนี้นะครับถ้า คุณเติมนะครับ แบต เต็มที่เลยโหคุณขับไปเลยเป็นอาทิตย์นะครับ ค่าไฟไม่กี่10บาท20บาท30บาทก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ที่นะครับแล้วแต่การใช้ของแต่ละคนนะครับประหยัดแน่นอนครับ นี่ก็เจอ รถไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับเมตานะครับอันนี้น่าจะ มาจากสุพรรณครับ บริษัทผมนะครับ พอเลยโรงเรียนอ่างทองธรรมโรจน์นะครับชิดซ้ายเลยนะครับป้ายจะเนี่ยครับสังเกตติดนครสวรรค์แล้วก็ BYD อ่างทองเลยครับผม เดี๋ยวซ้ายเข้ามาได้เลยครับ นี่ครับ ศูนย์บริการ BYD อ่างทองครับ มีรถให้ท่านลองนะครับ ออโต้3นะครับแล้วก็ Dolphin นะครับตัวท็อปทั้ง2ตัวเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับผม